สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบติดตามข่าวสารในประเทศจีนนะคะแล้วก็ดูซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเพราะว่าพวกเราก็อยู่กันในเพจจีนนั่นเองนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานจะพาเพื่อนๆไปดูข่าวการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิกนะคะที่กรุงปารีสในประเภทกีฬาเทควันโดค่ะก็มีข่าวแน่นอนเพราะว่ารอบชิงชนะเลิศก็คือน้องเทนนิสนะคะพาณิภัคของคนไทยนะคะก็เข้าไปด้วยค่ะซึ่งน้องโอ้โหพาณิภัคนะคะถือได้ว่าเป็นปัตตภีไร้พ่ายในเวอร์ชันเมืองไทยเลยนะคะแล้วก็ทำได้จริงๆค่ะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี 2024 นะคะก่อนที่จะอำลาจากวงการที่จะเข้ามาแข่งขันในปีถัดๆไปนะคะน้องเขาต้องไปเรียกได้ว่าไปใช้ชีวิตนะคะอย่างปกติปกติบ้างนะคะทำไมหวานถึงยกให้น้องเทนนิสพาณิภัคเป็นปัตตภีไร้พ่ายในเวอร์ชั่นของเมืองไทยนะคะเพราะว่าตามคำที่ให้สัมภาษณ์ของน้องเนาะร่างกายของน้องก็คือแทบจะหมดแล้วจริงๆนะคะได้เสียสละร่างกายนี้เพื่อการแบบฝึกซ้อมเทควันโดแล้วก็การแข่งขันนะคะแล้วมันเป็นการแข่งขันแบบที่ต้องเป็นการต่อสู้เอาง่ายๆนั่นเองค่ะร่างกายก็มีคำว่าพังเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเส้นเอ็นเอยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้าขาก็ขาดไปแล้วนะคะลูกสะบ้าก็พังไปแล้วลูกสะบ้าคือส่วนสำคัญเนาะในร่างกายคนเรามีแค่2ลูกเท่านั้นนะคะก็คือที่หัวเข่านั่นเองแล้วก็บริเวณสะโพกหลวมนะคะเพราะว่าบางท่าที่ต้องฝึกซ้อมแล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยมันมีผลนะคะกับกระดูกในช่วงของเชิงกรานนะคะก็คือน้องของพวกเราเนี่ยได้เสียสละร่างกายเนี่ยไปหมดแล้วค่ะคือใช้ร่างกายอย่างหนักเพื่อเทควันโดแล้วก็เพื่อชาติมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเข้ากับนะคะชีวิตของท่านอ๋องปี้ซางเซินลี่ของพวกเราในปัตตภีไร้พ่ายนะคะก็จะมีในช่วงหนึ่งที่แบบโอ้ใช้ไม่ได้เลยร่างกายพังนะคะต้องมาปรับปรุงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นถึงความตั้งใจนะของน้องเทนนิสนะคะพี่ๆก็เชียร์อยู่นะพี่ก็เชียร์นะ <laughs> เมื่อคืนนี้นะคะก็พอดีอยู่ที่โซนยุโรปก็ไม่ดึกเท่าไหร่นะคะแค่ 3 ทุ่มเองนะคะส่วนเพื่อนๆที่เมืองไทยก็จะกลายเป็นวันที่8ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะก็ดูกันประมาณ ตี 2นะคะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนก็แบบส่งใจไปเชียร์นะคะทีนี้นะคะในประเทศไทยคงจะเสนอข่าวนะคะประวัติอะไรเรียบร้อยของน้องเทนนิสพาณิภัคไปเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้ใน episode นี้หวานจะพาเพื่อนๆไปดูข่าวบ้างนะคะว่าที่จีนเขาลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับผลการแข่งขันว่าอย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะคะกัวชิงด้วยค่ะกัวชิงก็เป็นคู่ต่อสู้นะคะของน้องเทนนิสนั่นเองนะคะก็สำหรับในข่าวเราไปดูที่ 163.com ก่อนนะคะแพลตฟอร์มใหญ่มากของจีนค่ะก็ ในข่าวออนไลน์นะคะก็จะบอกว่าโอลิมปิกเทควันโดหญิง รุ่นของ 49 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศนะคะกัวชิงของจีนคว้าเหรียญเงินตามที่วันที่ 8 สิงหาคมตามเวลาปักกิ่งการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสรุ่นน้ำหนัก 49 กิโลกรัมหญิงก็ได้ถูกจัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะผู้เล่นชาวจีนก็คือกัวชิงได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะในเกมแรกกัวชิงแพ้นะคะ 3-6 ให้กับนักเตะไทยค่ะก็ คนจีนนะคะออกเสียงชื่อน้องไม่ถูกหรอกค่ะพานิพักนะคะก็จะเป็นตัว B หมดเลยเนาะก็เป็นปานีปางปานีปักปานีปักนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะเขาก็บอกว่าในเกมแรกค่ะกัวชิงแพ้นะคะ3-6 ให้กับนักเตะไทยแล้วก็เกมที่2ก็กัวชิงนะคะก็ขึ้นมาได้ตีเสมอเป็น 1-1 นะคะสกอร์รวม3-2 แล้วก็ต่อมานะคะทางด้านของนักเตะไทยได้เตะที่หัวของกัวชิงไป2นัดได้6แต้มในท้ายที่สุดแล้วนะคะกัวชิงก็พ่ายแพ้ต่อคู่ต่อสู้ด้วยคะแนนรวม1-2 แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินโอลิมปิกค่ะแล้วเขาก็เขียนบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าคู่ต่อสู้นะคะของกัวชิงนั้นได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะจากการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวในปี 2020 มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จบข่าวใน 163 นะคะก็สังเกตว่าวิธีการลงข่าวของเขาก็จะลงเน้นหนักไปที่นักกีฬาของชาติตัวเองนะคะก็ให้เกียรติมากเลยค่ะดีนะคะแล้วก็ยังมีการแนะนำนะคะน้องเทนนิสนิดนึงนะคะเกี่ยวกับว่า ที่โอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะคะกรุงโตเกียวนะคะรุ่นเดียวกันเลยนะคะรุ่นกิโล49กิโลกรัมก็เคยได้มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ลงท้ายว่านักกีฬาโอลิมปิกทุกคนเนี่ยสมควรที่จะได้รับการยกย่องจากการที่ฝึกซ้อมทำงานหนักแล้วก็นำความรุ่งโรจน์มาสู่ประเทศนอกจากนี้เราก็ยังหวังว่าจะมีความร่วมมือด้านกีฬาและการแข่งขันระหว่างจีนและไทยมากขึ้นในอนาคตนะคะโดยที่จะใช้กีฬาเพื่อการสื่อสารและการถ่ายทอดพลังเชิงบวกค่ะโอ้โหตายแล้วนะคะดีมากเลยนะคะเป็นอะไรที่แบบเขาก็พูดถึงประเทศไทยในแง่ที่ดีมากๆเลยมาที่โซฮูบ้างนะคะเพื่อนๆโซฮูค่ะรายงานข่าวว่านะคะการถ่ายทอดสดเมื่อ8สิงหาคมนะคะตามเวลาของกรุงปักกิ่งในการแข่งขันเทควันโดหญิงรุ่น49กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศนะคะ กวดชิงค่ะจากจีนเผชิญหน้ากับนะคะปานิปา <laughs> จากประเทศไทยนะคะในตอนต้นเกมนั้นนะคะกวดชิงเตะหัวฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำได้3คะแนนต่อจากนั้นกวดชิงก็ถูกเตะที่ศีรษะแล้วก็เสียคะแนนเพราะเธอนั้นไปเหยียบเส้นด้วยนะคะแล้วก็ในเกมนี้กวดชิงแพ้ไป3-6ในเกมที่2กวดชิงทำคะแนนติดต่อกันแล้วก็เริ่มเกมด้วย3-1แม้ว่าเขาจะโดนลงโทษ1คะแนนแต่ว่ากวดชิงก็ยังชนะเกมนี้ดังนั้นสกอร์รวมเป็น1-1พอมาเกมที่3กวดชิงแพ้2-6และในที่สุดก็คว้าเหรียญเงินด้วยคะแนนที่ยิ่งใหญ่นะคะก็คือแพ้ไปแค่1เดียวค่ะ1-2นั่นเองนะคะก็เป็นการลงข่าวแบบกลางๆนะคะแล้วก็ไม่มีการโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยนะคะก็เป็นความ น่ารักของเขานะคะ ส่วนคอมเมนต์เองนะคะ มีแค่แบบในเหล่าบรรดาคอมเมนต์ทั้งหมดนะมีแค่1คอมเมนต์เท่านั้นที่บอกว่า ไอ้ผลการแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วคณะกรรมการคือกรรมการน่ะมีผลมากที่สุดเลยมีอิทธิพลนะคะ ทีนี้คนอื่นๆของจีนก็คือ netizen จีนคนอื่นเขาก็บอกว่ามันก็ชัดอยู่นะ <laughs> คือมันก็ชัดอยู่มันไม่มีอะไรค้านสายตานะคะ ก็คือมีแค่1คอมเมนต์เท่านั้นที่พูดประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่ก็นอกนั้นก็เป็นความหมายดีๆหมดเลยนะคะ ก็ดีมากๆเลยหวานว่าคนจีนเขามีสปิริตเยอะนะคะ ทีนี้หวานขอแนะนำให้รู้จักกัวชิงบ้างดีกว่านะคะ กัวชิงเนี่ยก็ถือได้ว่าอนาคต ต้องเป็นคู่แข่งคนสำคัญของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เธอรับดาบของเธอเองนะคะ ก็คือไม่ได้แข่งขันดาบนะคำว่ารับดาบเนาะก็คือหมายความว่าเธอฝึกซ้อมแล้วก็มีประสบการณ์นะคะ อยู่ในเทควันโดแบบทีมชาติมาเป็นเวลา 12 ปีแล้วนะคะ ก็โอ้โหร้องไห้ใหญ่เลยก็เข้าใจได้นะคะ เธอก็ทุ่มเทสุดๆ แล้วก็เคยเจอกันมาแล้วด้วยสำหรับกัวชิงนะคะ กับน้องเทนนิสของพวกเราเนาะเอาละค่ะ ก็มีการรายงานข่าวนะคะว่าก็คือ มีการพูดถึงประวัติของคุณกัวชิงนะคะ เธอนั้นก็น่าทึ่งมาก แล้วก็การได้เหรียญเงินในโอลิมปิกส์นะคะ ในปี 2024 นี้ก็เป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับกัวชิงแล้วที่ฝึกมา 12 ปีจนถึงวันนี้นะคะ กัวชิงนั้นนะคะ เป็นนักกีฬาที่เกิดในปี 2000 แล้วก็ได้รับเลือกจากโค้ชของโรงเรียนกีฬาสมัครเล่นนะคะ ในเมืองหยางชุนมณฑลกวางตุ้งค่ะ จากนั้นก็ให้เข้าร่วมการฝึกเทควันโดเมื่อตอนอายุ 12 ปีนะคะ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะคะ เทควันโดของเธอค่ะในตอนแรกๆนะผลงานของกัวชิงนั้นก็ไม่ได้โดดเด่นนะคะ แต่ว่าก็เริ่ม ที่จะมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ แล้วก็ณจุดนั้นก็เป็นแรงผลักดันให้เธอนั้นเริ่มฝึกฝนอย่างหนักเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองค่ะ ก็ตารางการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เธอนั้นแบบไม่ตื่นสนามแล้วก็ได้มีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ ว่าเธอนั้นชอบเทควันโดมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยชอบขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะคะ นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของ คุณกวดชิงนั่นเองนะคะ นี่โดยปกติแล้วเนี่ยกวดชิงจะฝึกฝนอย่างหนัก แล้วก็ริเริ่มที่จะฝึกฝนเทคนิคต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยความอุตสาหะ แล้วก็การทำงานหนักเช่นนี้ก็ทำให้ความสามารถของกวดชิงนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่อยๆกลายมาเป็นเป้าหมายเลยนะคะ ตัวหลักเป็นดาวเด่นของทางโรงเรียนกีฬาค่ะ นี้ในปี 2017 นะคะ กวดชิงนั้นก็มาถึงจุดสูงสุดเป็นครั้งแรก โดยการเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ Youth Taekwondo Championships แล้วก็คว้าเหรียญทองกลุ่มนะคะ กลุ่ม A ค่ะ รุ่นน้ำหนัก 51 กิโลกรัมหญิงนะคะ ชัยชนะในครั้งนี้ก็ทำให้เธอโดดเด่นขึ้นมา ในเขตนี้เลยนะคะ แล้วก็ในเขตเนี้ยในมณฑลนี้ของจีนนะคะ ที่มณฑลกวางตุ้ง แล้วก็ได้รับเลือกให้เข้าร่วมเป็นตัวแทนนะคะ ของทีมมณฑลกวางตุ้งได้สำเร็จนะคะ เป็นตัวจริงเลยค่ะ นี้ปีต่อมานะคะ เธอก็ยังคงฝึกซ้อมอย่างดี แล้วก็ การแข่งขันทุกอย่างสภาพดีหมดนะคะ ได้รับเหรียญทอง เหรียญทอง เหรียญทอง มาเรื่อยๆในการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์แห่งชาตินะคะ จากนั้นการแข่งขันเทควันโดนะคะ ของกลุ่มกีฬาการแข่งขันจังหวัดมณฑลแล้วก็อีเวนต์อื่นๆค่ะ นี้ในตอนท้ายของปีเดียวกันนะคะ กัวชิงนั้นก็เข้าสู่วัย 18 ปี ก็ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติอย่างเป็นทางการนะคะ ด้วยผลงานโอ้โหค่ะ โอ้โห portfolio แบบเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ จากนั้นหลังจากติดทีมชาติแล้วก็ยิ่งต้องโอ้โหฝึกซ้อมแล้วก็มีตารางแข่งขันที่มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้กัวชิงนั้นมีความท้อแต่อย่างใดค่ะ เธอนั้นได้สัมผัสถึงวิกฤตแล้วนะคะ รู้สึกถึงวิกฤตแล้วก็การแข่งขันจากคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แบบโอ้โหยิ่งส่งเสริมความก้าวหน้าของตัวเองอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วกัวชิงเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ต่อปีหลายครั้งมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่หลายๆ ครั้งเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแชมป์อย่างต่อเนื่องในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็น China Taekwondo Open นะคะ แล้วก็ One Belt and One Road ปี 2019 แล้วก็มีมาที่เยอรมันด้วยเนาะ มี German Taekwondo Open ปี 2019 คือเอาเป็นว่าที่ไหนมีเวทีของเทควันโดนะคะ เธอก็ไปหมดนะคะ ก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จีนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากค่ะ นี้ผลลัพธ์ดังกล่าวนะคะ ก็สร้างความมั่นใจนะคะ ให้กับกัวชิงมากยิ่งขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วในช่วงที่แบบเก็บเหรียญมาเรื่อยๆเนี่ย การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกก็ยังคงเป็นความฝันที่มันห่างไกลสำหรับกัวชิงอยู่ เพราะว่าอันดับโอลิมปิกของกัวชิงในปี 2022 นั้นอยู่ที่ลำดับที่ 103 เท่านั้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ สวรรค์ก็ทรงโปรดปรานผู้ที่ทำงานหนักนะคะ ก็ให้พรค่ะ ในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกันนะคะ สหพันธ์เทควันโดโลก ก็ได้เปิดตัวการแข่งขันกังสปรีสนะคะ แล้วก็ Challenge ที่ออกแบบมาสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้กัวชิงนั้นมีโอกาสที่หาได้ยากมากเลย แล้วเธอก็ไม่พลาดโอกาสที่มาแบบโอ้โหอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็เข้าไปแข่งขันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในรายการนี้กัวชิงได้เหรียญเงินนะคะ เรียกได้ว่าสุดยอดเลย แล้วก็ยังได้ตั๋วไปแมนเชสเตอร์แกรนด์พริกซ์อีกด้วยนะคะ นี้หลังจากนั้นค่ะ ภายในเวลาเพียงแค่ 6 เดือนนั้นกัวชิงก็คว้าเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียมาได้นะคะ แล้วก็เหรียญทองกังสปรีส แล้วก็เหรียญเงินจากการแข่งขันชิงแชมป์โลก แล้วก็รางวัลเกียรติยศอื่นๆนะคะ ไหลมาเทมาเลยค่ะ แล้วก็คะแนนโอลิมปิกนะคะ ของเธอทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 10 เลยนะคะ แบบมันขึ้นเร็วมากเหมือนถูกเหมือนโกงมา <laughs> นี่เป็นการเขียนข่าวของคนจีนเองนะคะเขาบอกว่าคือมันทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 10 เหมือนกับการแบบโกงมาเลยนะคือมาเร็วมากเลยค่ะนี้ในปี 2023 นั้นกัวชิงยังคงแบบรักษาสภาพได้ดีแล้วก็สถิติที่น่าประทับใจต่อไปนะคะเธอได้รับรางวัลเหรียญทองแดงอย่างต่อเนื่องในการแข่งขัน World Taekwondo Grand Slam Finals ค่ะแล้วก็มีเหรียญเงิน Asian Game เหรียญเงิน Grand Prix โอ้มาเยอะแยะไปหมดเลยนะโอ้ไล่ไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ World Taekwondo นะคะ President's Club Asia ก็ได้มาดังนั้นคะแนนนะคะอันดับคะแนนโอลิมปิกของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเดือนมกราคมของปี 2024 ค่ะนี้รายการนะคะการจัดอันดับคะแนนโอลิมปิกรอบสุดท้ายสำหรับการแข่งขันเทควันโดในโอลิมปิกที่ปารีสได้รับการเปิดเผยนะคะกัวชิงอยู่ในอันดับที่ 6 ค่ะแล้วก็ได้รับที่นั่งนะคะก็คือได้รับโอ้โห ตั๋วนี้เข้ามาแข่งขันโอลิมปิกสำหรับทีมจีนได้สำเร็จนะคะก็เฮกันทั้งประเทศเลยค่ะทีนี้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสของกัวชิงนั้นนะคะทำตามความคาดหวังแล้วก็ได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะอันนี้คือความคาดหวังของกัวชิงเลยค่ะก็คือต้องเข้าให้ถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะแม้ว่าเธอนั้นจะล้มเหลวในการขึ้นสู่จุดสูงสุดในปีนี้นะคะก็คือการได้เหรียญทองเนี่ยเพราะว่าเธอได้แค่เหรียญเงินค่ะแต่การแสดงออกของเธอก็สมควรได้รับการยกย่องนะคะกัวชิงนั้นใช้เวลา 12 ปีในการฝึกฝนแล้วก็เล่นเทควันโดมาจนคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกได้ในวันนี้นะคะเมื่อธงสีแดงนะคะที่ประกอบไปด้วย 5 ดาวโบกสะบัดในสนามกีฬาปารีสแล้วก็เมื่อมองย้อนกลับไปถึงน้ำตาและหยาดเหงื่อในอดีตนะคะกัวชิงก็รู้สึกว่าณวันนี้ก็มีความคุ้มค่าแล้วนั่นเองนะคะผู้สื่อข่าวคือคุณซ่งเฉียงจาก Beijing Youth Diary Paris ค่ะก็บรรณาธิการคือคุณสู่เจ้านะคะโอ้โหเขาก็มีความภูมิใจในตัวนักกีฬาของเขาแล้วก็คนไทยของพวกเราก็ฟังไว้นะคะคนนี้น่ากลัวเพื่อนๆคิดดูแบบคือถ้าพูดถึงการฝึกซ้อมเนี่ยไม่เป็นไรค่ะคนไทยก็มีเวลาหลายๆปีในการฝึกซ้อมแต่ถ้าพูดถึงความก้าวหน้าเพื่อนๆดูความก้าวหน้าแบบวิ่งแบบเรียกได้ว่าไม่ใช่วิ่งธรรมดาทะยานคนนี้ทะยาน <laughs> ขนาดนักข่าวยังเขียนว่าคะแนนปูดปูดปูดนะคะอันดับแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกับโกงมาเลยอะไรอย่างนี้นะคะเขาแค่เปรียบเทียบนะส่วนพวกเราคนไทยนะคะก็รู้จักเธอไว้นะคะเพราะว่าเธอนั้นจะกลายมาเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งของทีมประเทศไทยแน่นอนในอีก4ปีข้างหน้าแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์อื่นๆนะคะที่ไปเจอกับเด็กไทยด้วยนะคะเอาละค่ะโอ้ยแต่ละอย่างไรก็ตามนะคะเราก็แบบภาคภูมิใจมากๆเลยแล้วก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงอีก2เหรียญนะคะจากการแข่งขันยกน้ำหนักทั้งชายและหญิงค่ะก็คือเหรียญเงินจากน้องข้าวฟ่างแล้วก็เหรียญทองแดงจากน้องออยนะคะวันที่7สำหรับ7สิงหาคมอะค่ะสำหรับโซนยุโรปได้3เหรียญเลยนะคะส่วนที่โซนเอเชียก็คือวันที่8สิงหาคมนั่นเองนะคะโอ้ยแต่ละดีใจมากสุดยอดมากๆเลยนะคะขอให้แบบเนี่ยแบบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ขอให้ รัฐบาลรวมทั้งสมาคมรวมทั้งภาคเอกชนทั้งหลายก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะ นี่มันคือเวทีโลกอย่างแท้จริงเลยนะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ